มันเหมือนกับคุณให้กุญแจกับคนเมา แล้วบอกขับรถดีๆ ไปให้ถึงปลายทาง ซึ่งมันมีโอกาสที่มันจะเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
แล้วถ้าเผื่อเขาขับไม่ดีไปชนวินาศแล้วคุณบอกว่าไม่ใช่ความรับผิดชอบของเรา เราขอกุญแจคืน มันเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะคุณให้กุญแจเขาไป
ครับ
คุณต้องรับผิดชอบเขาอยู่แล้ว
ไม่เห็นด้วยกับอาจารย์ครับ รถนั้นคือประเทศชาติ กุญแจขับนั้นต้องเสียบกุญแจทั้งพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทย แต่อย่าหวังว่าจะได้ขับกันสองคน เพราะการเมืองไทยปัจจุบันไม่ใช่คนขับกับกุญแจเท่านั้นนะคะ แต่มี AI ที่เป็นรัฐธรรมนูญ ระบบราชการศาลมาร่วมขับด้วย หรือนั่งคุมรถอยู่เบื้องหลัง พรรคการเมืองจะขับยังไงก็ต้องอยู่ในกรอบที่โปรแกรมกำหนด เช่น ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี อำนาจสว กลไกศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระอีกมากมาย โปรแกรมถูกตั้งไว้แล้วว่าพรรคการเมืองจะหักพวงมาลัยยังไง ก็หนีกรอบที่ AI เขียนไว้ไม่ได้